Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เกเตะอ่ะ
อ่า
น้องเกรซค่ะ
<laughs> เกรซค่ะ
จำชื่อตัวเองไม่ได้
น้องเกรซเพิ่งตื่นยังยังงงๆอ่ะอยู่จังหวัดอะไรยังไงคะ
อยู่จังหวัดระนองนะคะตอน
ต้องเห็นนะคะน้อง
ระนองนะคะ
นี้เราอยู่ที่ที่ที่
ใหญ่นะคะ
ที่ที่อะไรอ่างเก็บน้ำอะไรนะมามา
ที่
ที่ไม่ระนองแคนยอน
อ๋อระนองแคนยอนนะคะ
อุ้ย
แคนยอน
เมื่อกี้มีอะไรกระดุมขึ้นมาเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ปลา
อ่านี่นี่นี่อ่ะ
ปลา
แล้วก็นี่ค่ะนี่
ขนมปัง
ตรงนี้ก็คือระนองแคนยอนนะอ่ะแล้วนี่หนูซื้อ
ปลา เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลา
เอาอาหารปลานะคะโอ้โหไหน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 โอ้โหโยนไปเลยเช็ดโยนทั้งแผ่นไปเลย
อุ้ย โอ้ my god
โยนทั้งแผ่นไปเลยเออเออดูดิปลาโอ้โห โอ้โหดูติดต่อกันใหญ่เลย
นี่มามาจะโยนเป็นปึกงี้เลยป่ะป๊า
อ๋อเหรอ
ฮะ
อย่างนี้เลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
มามา
โอ้โหดาวกระจายอ่ะ <laughs> มามานิ่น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 โอ้โห
มามาต้องผ่านมามา
มันมากเลยโอ้โหนี่ปลา ปลาหางแดงๆนี่น่าเป็นปลาอะไรเนาะ
ไม่รู้
ฮะหางแดงๆอ่ะ
คือถ้าปลาสีดำๆน่าจะปลานิลไหม
อ่าน่ากินเหมือนกันนะ
นี่จ้า
<laughs> ใช่
ป๊าป๊าคะ
อ่าแล้วแล้วคำว่าระนองแคนยอนนี่คือตรงไหนเป็นแคนยอนเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
ตรงข้ามเนี่ยเหรอฮะ
แล้วค่ะคือคำว่าแคนยอนเนี่ยมันเกิดจากการที่ลมปะทะหินมันให้เกิดการ
โอ้ กัดก่อน
เอ่อกัดกร่อนของลมนะคะ
อ่า
ก็เลยเรียกนี้แต่ว่าอันนี้อาจจะดูไม่ชัดมากไม่ไม่ไม่ปลาเยอะเกิน
มาม่าอยากว่ายน้ำไหมคะมาม่าคะ <laughs> ปลาเยอะ
มันก็เลย ยังไงนะ
โอ๊ยอะไรเนี่ยจะพูดอะไรของเธอ
ถึงไหนแล้ว
อ่า
อ๋อจะบอกว่าที่เนี่ยก็ดูไม่ชัดมากเออแต่ก็เป็นจุดที่
เดี๋ยวกัดก่อนอ่าอ่า อ่า มีต้นไม้ด้วยแหละงงเลยเออ
ค่อนข้างร่มรื่น ป๊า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 ว่ายน้ำไปที่ศาลานั้นให้มาม่าหน่อยสิ
เนี่ย <laughs> ป๊าป๊าทีมป๊าม้าง่ายกว่า <laughs> ทีมน้องเกสดีกว่าจัดการเออเกสกลัว
ฮะ
ให้ไปกี่แผ่นแล้วคะเนี่ย นับได้ป่ะ ไม่ได้นับ
เมื่อกี้ป้า เมื่อกี้ เอ่อว่าป้าต้องเขาให้มาอีกสองแผ่น
ให้อีกสองแผ่นเกส
อ๋อ สองแผ่นอะไรในมือก็สองแผ่นละ
เอาให้สนุกอ่ะเกสต้องว่ายน้ำลงไปถือกับมือมันอ่ะ
เนี่ยลงลงไปตรงนี้ได้ไหมตะลิ่งเนี่ยฮะ
ป้าป้าลงไปก่อน
<laughs> โอ้
โอ้ย
มีปลาแอบอยู่นั่นน่ะ
ยิงปอบปอบ เก
เอาเกสไม่ลงเดี๋ยวปลามันกระโดดขึ้นมากิน อืมต้องให้ในรูกันด้วยเหรอให้ตรงนู้นก็ได้มั้ง
ก็ในรูมันไม่ออกไปอ่ะ
เออ มันยังไม่หิวอ่ะ
ไม่หิวอะไรกินงี้
ตรงนี้ไอเห็นตัวปลาใสๆนี่โอ้โหมัน
ยุบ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 
หมูไม่รู้กี่ร้อยตัวเนี่ย
ยุบยุบยุบ
น่าจะเป็นพันๆตัวเลยนะเนี่ย
เยอะอ่ะ
ตัวใหญ่ๆนั่นเลย
ตาย ปลาไปไหน
ตรงนี้ปลาตะเพียนเต็มเลย
ตุ๊บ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 ให้ให้แผ่นใหญ่ไปเลย
ให้เลย แผ่นใหญ่อ่ากระโดดเลยไป
แบ่งครึ่งแบ่ง ตูม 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 ยุบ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 
กินขนมปังกันใหญ่เลย โอ้โหเกยกันนะมีเกย เคย เอาขนมปังหมดแล้วมาม่าซื้อมายัง
มาแล้ว ตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเร็วๆให้มันดิให้มันดิเดี๋ยวมันไป
มากำลังคิดว่าหมาอยากลงไปข้างล่างอ่ะ
ปลาดุก เออก็ให้มันไปก่อนเร็วๆเดี๋ยวมันไป อุ้ยอุ้ยมาม่าเบรกไม่ทันจะตกไปทำไงวะ เออให้กับมือเลยให้กับมือเลย
กลัว
ไม่กลัว <laughs> เจ๊ลงไปไหม
ไม่
นี่ปลาดุกขึ้นมาแล้ว
ฮะ อุ้ยหนวดยาวมากเลยเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูดิ
โอ้ยหนวดยาวอ่ะ
โอ้ อืม ไกลๆอ่ะมีปลาตัวใหญ่เยอะนะ
มาดู มาดู
มาม่าอย่าบังเงาดิ
หนูนี่แหละบาง
โอ้ยแม่
โอ้ยตัวใหญ่
ใจร้าย
ทำไมอ่ะ กินทั้งอันนี้เลยเหรอ อืมให้เยอะมากเลย เขตกับหมัด อ่ะหมดยังทำไมให้เร็วเห็นยังเห็นยังอยู่ไหน
มีปลาสีทองด้วยว่ะ
ไหนอ่ะ
เห็นไหมป๊าน่ะ
ปลาสีทอง ไหน ให้ให้ให้มันหน่อยดิ โอ้โหนี่เป็นฉีกเล็กๆฉีกเล็กก็หมดเร็วดิ
ก็เร็วไงมันก็จะฮุบไกลๆกระจายหน่อย
โอ้โหมา
นี่ ให้อาหารปลา
ให้ทีเดียวทั้ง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 รีมเลยดิ
ไม่เอา
แอน
อย่างเงี้ยเหรอ
เออโยนไปเลย
หนึ่ง
อยากรู้ว่าเป็นไงเออ เออให้หมดรีมเลยเออปลามันได้ลุมหน่อยเนี่ยเออมา show off กันนิดนึงดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
หมดแล้วอ่ะ
โอ้มีตัวหนึ่งกัดทีเป็นวงเลยว่ะ
มันใหญ่ ปากมันใหญ่นะ
ไม่ใช่นะคะต้องร่อนออกไปข้างนอกตัวใหญ่ๆมันจะขึ้นมา
อ๋อเราไปข้างข้างเขาบอกไกลๆอะมามาล่อนไปไกลๆสิ ตัวใหญ่ๆอยู่นู้น มองไม่เห็นอีก
แค่ผมขอแผ่นนี้ครับเดี๋ยวผมร่อนให้ดู
อ่า
ฮะ
เอามามาล่อนให้ดูอ่า
อ๋อ
เซียนค่ะเซียน ไหนไม่มีเลยน้อง <laughs> นิ่งเลยครับน้องฮะ เฮ้ยแผ่นนั้นไม่มีใครกินเลยว่ะเฮ้ย
เออ
เอามาแล้วมาแล้ว มีตัวอะไร อ๋อตัวเป็นปลาอะไรครับที่ตัวใหญ่ๆจระเข้น้ำจืดโอ้เนื้อหวานนะฮะอันนั้น
จระเข้น้ำจืดครับ
จับปลาตรงนี้ไปกินบ้างปะครับ
ไม่ครับไม่ครับอืม
ห้ามจับ
ไม่ได้มันเป็นปลาปล่อยสะเดาะเคราะห์
เนี่ย
อ๋อเป็นปลาปล่อยสะเดาะเคราะห์
อ๋อ อ๋อมีหน้าลามันถึงเยอะ อ่าเยอะเยอะเยอะ
อ๋อ เกสเขาบอกว่าลงไปเดินในน้ำได้เกสลงไหมคะ
เอาไหม เดินมาน้ำไหม ไม่ <laughs> กลัวปลาเจ๊นี่ตัวกลัวปลาเลย เออ เอาหมดยังคะ
มันยังเหลือ
อ่ะมา ไหนขอร่อนแผ่นหนึ่งขอร่อนแผ่นหนึ่ง
เอ๊
ต้อง follow through
อุ้ยตัว ใหญ่มากป้าเห็นยัง
เออไม่เห็นมัวแต่ดูนี่
เออไม่เห็นมัวแต่หาขนมปัง
แผ่น
ดูนะป้าดูนะ
อ่า
เห็นหลังมันแบบตัวใหญ่มากเขาบอกเป็นจระปลาจระ
ตายไปอะพี่
<laughs> ต้องร่อนลมต้องร่อนลม
ป้าขอแผ่นหนึ่งค่ะ
<laughs> อ่า อ่าขอขอแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งอ่ะ กันใหญ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ชิวนี่เห็นไหม
โอ้ย
โอ้ เกสระวังตกน้ำ
เจ๊หนูระวังตก
อ่าระวังตกน้ำเออขาขาสั่นพับ
ตกลงไปมาม่าก็ไม่ช่วยนะ
ปลาขนาดนี้ ไม่เป็นเลย
อ่ะก็สนุกดีใครอยากมาก็มากันได้ที่ระนองแคนยอนนะฮะ
ระนองแคนยอนค่ะ
เนี่ยอ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว
ไป
<laughs> บ๊ายบาย